สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับครูเจอีกแล้วนะครับป สี่ ในหน่วยที่ห้านะครับหน่วยที่ห้าก็คือวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับที่จะมาอธิบายนะครับก็คือหนึ่งวิถีชีวิตของคนไทยนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับช่วยเหลือกันทำงานโดยไม่มีค่าจ้างนะครับแต่มีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนแรงงานกันไปเขาเรียกว่าการลงแขกหรือการเอาแรงเอามือนั่นเองนะครับ งานที่ร่วมกันทำงานเช่นเกี่ยวข้าวหรือนวดข้าวนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อสี่จุดประสงค์ของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้านนั่นเองนะครับเพื่อความบันเทิงเพื่อประกอบการทำงานและวัตถุหรือพิธีกรรมต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ดนตรีและเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคกันนะครับภาคแรก ภาคเหนือนั่นเองนะครับในส่วนของดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือเนี่ยก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงก็คือสล้อซึงกลองแอวนะครับใช้ทำนองเสียงที่อ่อนหวานและนุ่มนวลนะครับนี่นะครับสล้ออันนี้ซึงอันนี้คือกลองแอวนะครับข้อที่สองก็คือเพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะครับให้ความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนหวาน ได้แก่เพลงจ้อยนะครับใช้ภาษาที่อ่อนหวานและเพลงซอร้องโต้ตอบ เกี้ยวพาราสีนะครับ
ในมอนสมัยบ่เดียวบ่ใจเหมือนแต่ก่อนสู้แต่ละอ่อนยังครับครับผมผมเพราะสมัยบ่เดียวเป็นสมัยสังคมโลกมันกลมกับสังคมมันก็กว้างจริงท่านจริงละฟังกำแม่ยิงละน้องใหม่เขาพ้อง อัน และนอบัวจะบานป้านจะสา สมัยเดี๋ยวนี้ก็พูดกับแปลงวัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปนะเนาะเขาต้องรักษาไว้
ลอน สมัยอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท คอม มาเป็นเงินเป็นทองละมันบะปอมีก้า แห่งสมัยก็ร้อยปีไปนะแม่ยิงแม่ยาจะแก้ผ้าปุยกาย ปอด
ต่อมาเพลงเครื่องดนตรีที่ใช้เช่นกลองยาว กลองยาว ฉิ่ง ฉาบ กลับโมงและขลุ่ยนะครับเพลงพื้นบ้านของภาคกลางนะครับก็มี เพลงเต้นกำลำเคียวนะครับใช้ประกอบการทำงานเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยนะครับเพลงเรือนะ แสดงความรักความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูกนั่นเองนะครับ แม่ที่มีต่อลูกนั่นเองนะครับ
นี้ทำงี้เอ๋ยลาแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดมนุษย์ชะน้องพี่จะเป็นคองให้น้องเป็นปี ต่อยละลิดติดตอดน้ำแห้งน้ำยอดละที่ตรงลิ้นปี มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ่ยเอ่ย
มาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ่ย มาเถิดนะพี่เอ๋ย เอ๋ยรา
ชาชา
มา
ชา
หรือมา
ชาชา
มาว่าฝนกระจายที่ปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
ไล่ไล่ฟ้อน ฟ้อนกระจายอยู่ไปนะ
ต่อมา ดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานเครื่องดนตรีที่ใช้เช่นแคนโหวดพิณนะครับโปงลางนะครับ ต่อมาเพลงพื้นบ้านของภาคอีสานนะครับได้แก่เพลงหมอลำนะครับร้องโต้ตอบระหว่างชายหญิงนะครับมีจังหวะที่สนุกสนานหรือเพลงเซิงนะครับและเพลงลากไม้นะครับเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยในขณะทำงานนั่นเองนะครับ
แม่น้องสาวจะฟังเด้อแก้ว เด้อแก้วผู้แมวไข่คนรอผู้หอจากสันสวรรค์ฝ่าดวนลงลงสู่เพื่อนโลกลงชมผู้ก็จังว่าเด้อผู้เอ่ยน้ำสั่งลงเมืองไต สันใจได้สิเอาน้ำกิ้งกอมสิสนองกับสิสิเอาน้องไข่เข้าจบจังเจ้าสิเอาบ่นอใจจบจังเจ้าสิเอาบ่นอใจสกุลใจกระดาษไปลำน้องได้เด้อน้องลำน้องได้เด้อน้อง แม่
ภาคสุดท้ายก็คือภาคใต้นั่นเองนะครับดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้จะใช้เครื่องดนตรีเช่นกลองชาตรีฆ้องคู่กลองรำมนาโทนและปี่นะครับส่วนเพลงพื้นบ้านภาคใต้ได้แก่เพลงบอกใช้บอกข่าวสารบอกโฆษณาสินค้าบอกเรื่องราวต่างๆนั่นเองนะครับและเพลงฮูลูนะครับเพลงร้องเรือและเพลงชาน้องนะครับ
อสิบนิ้วประนมและบังคมไหว
ว่าเอว่าเฮ และบังคมว่า
ว่าสิบนิ้วประนมและบังคมไหว
ว่าถอยช้าช้าเฮอคมว่า
วายสิก่อนคว้าสายยกวายเนื้อเกษาเอ
ยกไว้เนื้อเกษา เอ้ยมาเฮอทางขวาทางซ้ายยกไว้เนื้อเกษาเอ้ย